สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวที แสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลก แดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 อบต.บางโปรง ร่วมกับวัดบางโปรง จัดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน สะบ้าชนไก่ รอบชิงชนะเลิศจำนวน 3 ประเภท เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 ที่สนามแข่งขันกีฬาสะบ้าชนไก่วัดบางโปรง ตำบลบางโปรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรง ร่วมกับวัดบางโปรง นำโดยพระครูพุทธิสารโสภิต อาจารย์เสก เจ้าคณะตำบลสำโรงเหนือ เจ้าอาวาสวัดบางโปรง และพระสาโรจน์ธีรพุทโธ เลขานุการเจ้าอาวาสวัดบางโปรง ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ รอบชิงชนะเลิศ 3 ประเภทได้แก่ สะบ้าชนไก่ประเภทเดี่ยว สะบ้าชนไก่ประเภทคู่ และสะบ้าชนไก่ประเภทเด็ก มีจำนวนลูกสะบ้าให้คนละ 20 ลูก ไก่ 5 ตัว ผู้แข่งขันฝ่ายใดสามารถล้มไก่ได้มากที่สุด หรือกรณีล้มไก่ได้ทั้งหมด 5 ตัว ก็จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน โดยมีรางวัลเป็นพัดลม หม้อหุงข้าว จักรยานปั่น 2 ล้อ และเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 15,000 บาท ซึ่งผลการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ทั้ง 3 ประเภทจบลง รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทเด็กสะบ้าชนไก่ อายุ 7-11 ปี ได้แก่เด็กชายภาคิน กลิ่นมี รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กหญิงลลนา ศรีสมุทร และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่เด็กชายยุวศักดิ์ จันเจริญ ส่วนประเภทคู่สะบ้าชนไก่ผู้ใหญ่ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่นายองอาจ แจ่มจำรัส และนางละออ แจ่มจำรัส รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่นายวินัย ศิลาบำเพ็ญ และนายสันติสุข ศรีสะแก้ว รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่ นายปรีชา นิ่มเนียน และนายอภิสิทธิ์ นาคจู สำหรับประเภทเดี่ยวสะบ้าชนไก่ผู้ใหญ่รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่นายวินัย ศิลาบำเพ็ญ แชมป์เก่าปีที่แล้ว โดยในปีนี้ได้ทำลายสถิติ โดยยิงไก่ล้ม 5 ตัว ลูกสะบ้ายังเหลืออีก 9 ตัว รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่นายสิทธิศักดิ์ สมสวัสดิ์ และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่นายสุนทร นินบัวคลี่ โดยมีดร.วิชัย จันทร์จำรูญ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ พลตำรวจตรีวสันต์ บุญเจริญ อดีตผู้บังคับการ อกสทศ. นางสาวบังอร กรุดผู้ ประธานสภา อบต.บางโปรง นายอนุศักดิ์ พรหมโพ รองประธานสภา อบต.บางโปรง นางสาวอรอนงค์ วิสิทธิ์โสภา หัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์โรงไฟฟ้าพระนครใต้ นายเสน่ห์ กุดพลู แห่งวัดบางโปรง คณะกรรมการจัดการการแข่งขัน ได้ให้เกียรติร่วมกันมอบรางวัล ตลอดจนตัวแทนเจ้าของบริษัทห้างร้าน สถานประกอบการที่ให้การสนับสนุน และประชาชนชาวชุมชนตำบลบางโปรง เข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก
ว่าปีหนึ่งเรามีการแข่งขันหนึ่งครั้ง เราได้เข้ามาร่วมกิจกรรมและได้เป็นแชมป์
ครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวบางโปรงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ท่านได้ช่วยกันนะครับ อนุรักษ์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งของสะบ้า เขาเรียกอะไรนะ สะบ้าชนไก่นะครับ จะมีที่นี่เพียงแห่งเดียวในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ขอพวกเราช่วยกันอนุรักษ์สืบสานไว้นะครับ แล้วต้องขอชื่นชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ได้มามีส่วนร่วมรังสรรค์นะครับ แล้วก็จรรโลงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของพวกเราไว้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทราบอะไรที่มีการแข่งขันกันมา 3 วันนะครับ แล้วก็จัดการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ น่ารักนะครับ แล้วทุกคนก็มามีส่วนร่วม ในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมของจังหวัดสมุทรปราการก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอปวารณาตัวต่อพี่น้องชาวบางโปรงไว้ว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ มีอะไรให้ส่งข่าว ผมกับผู้การวสันต์ บุญเจริญนะครับ พร้อมที่จะมาให้กำลังใจแล้วก็จะสนับสนุนภารกิจต่างๆ ในเรื่องของการแข่งสะบ้านะครับ ของเราในทุกๆโอกาสนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089-889-2654 093-460-4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน